สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Namrin Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เอาต้นไม้หน้าตาสวยๆแปลกๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเจ้าเฟิร์นอุ้งตีนหมี หรือบางที่ก็จะเรียกอุ้งเท้าหมี กูดตัง กูดดอย หรือว่ากูดไอ้หมีนั่นเองค่ะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกประดับบ้านเพิ่มความสวยงาม มองแล้วเป็นธรรมชาติสะดุดตาทีเดียวเลยค่ะด้วยขนสีส้มอมทอง ซึ่งแปลกตานั้นทำให้เขาดูสวยงามไม่เบื่อเลยค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของใบแล้วก็ยอด หากเลี้ยงให้สมบูรณ์ ยอดของเขาก็จะมีสีส้มอมน้ำตาลสวยทีเดียวค่ะ หลายๆท่านเข้าใจว่าเฟิร์นชนิดนี้จะชอบอยู่ตามดอยทางภาคเหนือค่ะ พอมาปลูกแล้วก็จะสามารถเลี้ยงอยู่ในร่มหรือว่าอยู่ในที่กลางแจ้งที่ที่มีแสงแดดได้เช่นกันเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าหากอยู่ในร่มมากเกินไปไม่ได้โดนแสง ต้นของเขานั้นก็อาจจะเน่าได้นะคะ เขาจะมีเง่าหรือว่าหัวที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ จะมีรากที่ล้อมรอบลำต้นเลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนต้นที่ไม่มีใบนะคะ ถ้าปลูกในที่ร่มใบก็จะอาจไม่งอกได้ค่ะ หรือถ้างอกออกมาก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ หากเราอยากปลูกเลี้ยงให้สวยงาม ก็ลองปรับหาพื้นที่ที่เหมาะสมค่ะ ให้เขาได้โดนแสงบ้างค่ะ อาจจะเป็นแสงแดดพาดผ่านในยามเช้า หรือว่าโดนแสงแดดรำไร ก็ได้เช่นกันค่ะ ดูที่สภาพของยอดที่ออกมาค่ะ หากว่ายอดเป็นสีส้มจัดก็แสดงว่าตรงที่ที่เราปลูกเฟิร์นชนิดนี้ มีสภาพแสงที่เหมาะสมค่ะ การปลูกเลี้ยงดูแลเราสามารถใช้ดินปลูกทั่วไปปลูกเขาได้เลยค่ะ จะผสมพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆ พวกใบไม้หมัก จะเป็นแกลบเผาแกลบหมัก หรือว่าเป็นเปลือกมะพร้าวสับผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน สามารถระบายน้ำได้ดีก็จะทำให้ต้นนั้นเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เป็นพืชที่ชอบดินที่มีความชุ่มชื่น อากาศที่มีความชื้นนะคะ หากปลูกเลี้ยงในที่ที่มีความชุ่มชื่น ต้นของเขาก็จะเจริญเติบโต แล้วก็มีใบที่กางออกสวยงามค่ะคุณผู้ชม เราสามารถรดน้ำเขาในช่วงเช้านะคะ หรือว่าจะเป็นช่วงเย็นก็ได้ค่ะ รดให้ชุ่มทั่วทั้งต้นเลยค่ะ แล้วก็รดบริเวณโคนต้นรอบดินที่เราปลูกค่ะ ให้มีความเปียกชื้นค่ะ ส่วนการดูแลบำรุงให้ปุ๋ยเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอบำรุงต้นเขาได้เช่นกันค่ะ จะเป็นปุ๋ยคอกหรือว่าอินทรีย์วัตถุต่างๆ ปุ๋ยหมักฮอร์โมนต่างๆ ก็สามารถนำมารดราดได้ค่ะ ปุ๋ยสูตรเสมออย่างสูตร 15 15 15 หรือว่าสูตร 13 13 13 อย่างพวกออสโมโคสก็ใส่ได้เช่นกันค่ะ จะเป็นปุ๋ยละลายช้า ก็ทำให้ต้นของเขานั้นเติบโตสวยงาม บำรุงได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ เฟิร์นอุ้งตีนหมีเชื่อกันว่าหากปลูกไว้ในบ้านแล้วก็จะส่งเสริมโชคลาภนำพาบารมีสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านของเราค่ะทำให้บ้านหรือว่าคนที่อยู่นั้นมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ส่วนมากจะนิยมปลูกกันไว้ในสวนของหน้าบ้านค่ะ เพื่อทำให้เขานั้นโดดเด่นสะดุดตาเลยค่ะคุณผู้ชม ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ประดับไม้มงคลที่น่าปลูกไว้ในบ้านทีเดียวเลยค่ะนำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะสำหรับเฟิร์นอุ้งตีนหมี หรือว่ากูดอ้ายหมีนั่นเองค่ะ ท่านไหนที่ชอบปลูกประดับบ้านโดยต้นไม้ชนิดเฟิร์นที่เพิ่มความชุ่มชื่นอย่างเป็นธรรมชาติในบ้านของเราห้ามพลาดทีเดียวเลยค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ